สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ได้ติดตามนะครับ ก็น่าจะเห็นละเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่วันนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีมตัดเช่นเคยนะครับ ก็คือมีกระแสแหละนะครับ จากของอันเก่านะครับ ที่เป็นคีมตัดอมวยนะครับ อันนี้เป็นคีมตัดจากค่ายเดียวกันนะครับ ก็คือ MJL นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น M หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นของอมวยนะครับ มันจะเป็น เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็แพ็กเกจคล้ายๆกันนะครับ แพ็กเกจคล้ายๆกันนะครับ แต่อมวยมันดูมีความเป็นแบบหรูหราหมาเห่าอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ยังใช้งานอยู่ก็ใช้ต่องานจีนได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบกันนะครับตัวของแพ็กเกจให้ดูกันที่ก่อนนี่ก็เปิดด้วยแม่เหล็กอะไรเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการ์ดที่จะบอกเอ่อรายละเอียดของตัวคีมนะฮะ เพิ่มเติมนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นสติกเกอร์ที่บ่งบอกเหมือนแบบเป็นคุณภาพการันตีนะครับ ว่ามาจากทางของค่ายนี้จริงๆนะครับ ด้านในเป็นกำมะหยี่สีดำนะฮะ ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อให้นะครับอ่ะมาบอกว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับตัวของ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า มันก็คือคีมสำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ อันนี้เป็นคีมที่ถนัดด้านขวานะฮะเราไว้ด้านขวาก่อน ขวามือของเรานะ ขวามือของทางหน้าจอนั่นแหละอ่ะคีมเนี้ยเป็นคีมของคนถนัดซ้ายนะครับ พวกของแถมก็เป็นน้ำยากับผ้าเช็ดอันเนี้ยเหมือนกันหมดกับของทางอมวย เหมือนกันเป๊ะๆนะครับอ่ะจะได้เห็นชัดๆนะครับ เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้า อ่ะซองหลังก็มีมาให้แต่ซองหลังจะไม่เหมือนกัน ซองหลังจะเป็นสีส้มนะฮะอมวยจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวของด้ามจับนะครับ ก็เหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะแยกได้ยังไงว่าอันไหนขวาอันไหนซ้ายว่าถนัดแบบไหน ต้องบอกก่อนเลยว่า feeling และน้ำหนักในการจับอะเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็อ่ะตัวของหัวเนี่ย ตัวหัวเนี่ยมันจะมีเขียนเป็นชื่อรุ่นอยู่ว่าเอ่อ เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ นี้อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับให้มันมองเห็นชัดๆนะอ่ะอย่างนี้ นี่ เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ โอเค หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ประมาณนี้ ก็ อยู่ในมือนะครับ เหมือนกันเป๊ะแยกแทบจะไม่ออกนะครับ อ่ะ ทีนี้ เรามาดู อันนี้คือขวา อันนี้คือซ้ายนะ เราจะเห็นความบางที่มันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม อันเนี้ยจะหนากว่า อันนี้จะบางกว่านิดนึง เห็นไหม ก็ มันคือการสลับ คมนะฮะ มาอันนี้หนาแล้ว อันนี้จะบางเห็นไหม อันนี้บางเห็นไหม อันนี้หนา มันคือสลับคม แต่ว่า ในเรื่องของ อะไรดีล่ะ ชิ้นงานของตัวคีมเนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากว่าจะสลักชื่อรุ่นแล้วก็สลับคม เป็น single blade เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่กล้าพูดและเอามาใช้ตอนนี้ก็คือเพราะว่า ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ความรู้สึกในการตัด ไม่แตกต่าง อันนี้พูดตรงนะ ไม่แตกต่างนะครับ พิเศษก็คือมัน ทำมาเพื่อคนถนัดซ้าย แต่ ถ้าคุณถนัดซ้ายแล้วยังไง มันก็ต้องรู้จักการใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ข้อห้ามทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ก็คือ ห้ามเอาไปตัดชิ้นที่มันหนาเกิน สามมิลลิเมตรนะครับ ห้ามไปตัด part ชิ้นใสนะครับ แล้วก็เวลาตัดก็ ใช้ที่กลางกลางมีดจะไปใช้ตรงปลายมีด เอาพูดถึงปลายมีด สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงปลายมีด อันเนี้ย ค่อนข้างทู่มากกว่า อันนี้ยังมีความแหลมอยู่นะฮะ แต่อันนี้ทู่มากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ ก็เขามีน้ำยามาให้ ก็ใช้ซะนะครับ อ่ะ คร่าวๆตามนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตัด ชิ้นงานน่ะ เป็นยังไง ไป อ่ะ ทีนี้ทุกคนคงอยากจะให้เห็นถึง การตัดนะครับ แล้วก็เอามาเทียบกัน ตัวนี้ผมจะใช้เป็น ที เอ็น หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็จะมีราคาที่มันจะใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ ตัวของ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เนี่ย อ่ะ ผมจะตัด จากแผงที่มันเป็นตัวของ runner ที่ตัดออกมาอีกทีหนึ่งนะ อันนี้จะเสียงค่อนข้างแน่นนะครับ รอยตัดก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่รอยตัดจะประมาณนี้ ก็จะเห็นว่า มันจะมี ความขาด นิดนึงนะฮะ จะเห็นว่ามีความขาด นี่ แบบนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ เก็บออกไปก่อน อ่ะ ตัวนี้ เอาด้านนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาใช้คีมถนัดซ้ายของเรา นะครับ ความรู้สึกของ feeling เนี่ยมันจะนุ่มแหมนุ่มกว่า นะครับ เรื่องของรอยขาวนะครับ ก็ดูจากในจอกัน นะฮะ นี่ดูจากในจอกัน เอามาเทียบ กับที่เพิ่งตัดไปเมื่อกี้ เห็นไหม น่าจะชัดเจนนะครับ ว่าความขาวเนี่ยจะต่างกันเยอะเลย แล้วก็ความเรียบนะครับ นี่ ทางนี้จะดีกว่าเพราะเรียบหมดเลยนะฮะ ส่วนทางนี้จะมีความขรุขระเห็นไหม นี่ก็คือชัดเจนในตัวของเขาเอง อ่ะ ทีนี้เราเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะ แล้วเรามาใช้คีมอมวยนะครับ ที่เป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ย ตัดตรงนี้เพื่อจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้น อ่า แล้วมาเทียบกัน นะครับ ก็ ด้วยความที่ผมเป็นคนถนัดซ้ายเนาะ แล้วผมใช้คีมอมวยนะครับ ตัดนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวของคีมอมวยอ่ะ มันขึ้นขาวมากกว่านิดนึงนะฮะ นี่คือความต่างนิดเดียวนะครับ ต้องบอกว่านิดเดียว ฉะนั้น ใครที่อยากจะใช้คีมที่ถนัดซ้ายนะครับ เพื่อที่จะให้มันตรงกับ ลักษณะของกายภาพเรานะครับ ก็เลือกคีมที่มันถูกกับลักษณะกายภาพเราเท่านั้นเองนะฮะ นี่ แต่ถามว่ารอยตัดเรียบเนียนไหมมันก็ดีนะครับ ทั้งคู่แหละ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราใช้คีมที่มันถูกกับ ลักษณะของตัวเรา มันก็จะดีกว่า นะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะฮะ คีมถนัดซ้ายนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ขอฝากไปด้วยนะครับผม ก็ตามนี้นะครับสำหรับ รีวิวในการตัดให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกว่า คุ้มค่าคุ้มราคา แล้ว แปะลิงก์ให้ดูนะฮะ ลิงก์สั่งซื้อ อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว สั่งไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ได้ส่วนแบ่ง ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ค่าอะไรเลย แต่แปะลิงก์ให้สำหรับคนที่ถนัดซ้ายเหมือนกันนะครับ ได้เอาไปใช้ลองดูนะครับ ย้ำกันอีกทีนะ ถึงมันจะเป็นคีมถนัดซ้าย แต่ว่ามันก็เป็น single blade นะครับ ก็ต้องใช้ให้อย่างถูกวิธีใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็ต้องถนอมการใช้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ไม่มากไม่น้อยอย่างไร ก็บอกกันให้ทราบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวนะครับคีม MJL นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ฝากไว้ด้วยครับ ไปละ สวัสดีครับ